ครับผมชื่อนายธนาอุดมครับ อายุ สี่สิบสาม บ้านเกิดอยู่ที่แม่กลองสมุทรสงครามครับ บ้านอยู่ใกล้ๆ ผมอยู่แผนกผสมเม็ดครับ จุดเริ่มต้นของการมาทำงานที่นารายณ์ตอนแรกผมก็อยู่ซอยสิบหกครับ โรงงานกระดาษ เอ สี่ แต่เงินออกไม่ตรง คือเลยตลอด ผมก็ได้ออกทำได้อยู่สองปี ผมก็เลยลาออก ไปเชื่อมเหล็กอยู่บางมด อยู่ได้เดือนหนึ่งเงินออกไม่ตรงเหมือนเดิม ผมก็เลยมาสมัครนารายณ์เป็นบริษัทที่สองที่ผมเข้ามาทำ ผมก็อยู่มาตลอดจนทุกวันนี้ครับ เข้าตั้งแต่ปี สี่เก้า สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีครับ อะไรที่ทำให้ผมอยู่ตรงนี้ได้คือหนึ่งการเงิน แล้วก็เพื่อนร่วมงานครับ เงินออกตรงไม่เคย ผมอยู่มาสิบกว่าปีมีผิดพลาดอยู่หนเดียวที่นารายณ์ทำเงินออกไม่ตรง ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงครับ ผมเลยอยู่มาได้ จนทุกวันนี้ครับ ก็หลายอย่างครับ องค์ประกอบเยอะครับ ผมเข้ามาปี สี่เก้า ผมอยู่ได้พักแต่แรกผมว่าผมจะทำไม่ไหว เพราะมันเป็นงานที่หนัก แล้วยกยกหนักมาก เป็นงานยกวันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบตันครับ เพื่อนร่วมงานก็ช่วยกัน อยู่กันแบบ พี่น้อง คืองานใครเยอะแบ่งกันช่วย คือเฉลี่ยงานกันทำ ทำงานแทนหัวหน้า เวลาหัวหน้าลางาน ผมเพิ่งมาทำได้พักเดียวครับ ได้ สามสี่ ปีนะ เพราะว่าคนที่ทำเป็นก่อนผมเขาออกไป แกก็เลยมอบหมายให้ผม เวลาแกลางานลาพักร้อน ลาป่วย ผมก็จะ ทำงานแทนแก อันไหน ผมทำไม่ได้ผมก็จะโทรไปหา หาหัวหน้าครับ ถ้าหัวหน้าไม่รับผมก็จะติดต่อคุณวินัย อันนี้คือบางทีก็ปวดหัวเหมือนกันครับ คิดงาน ครับผม การที่ว่าอยู่มานานก็อาศัยเรียนรู้จากแก แกก็คอยบอก ถึงว่าเป็นอย่างนี้ควรจะเอ่อโทรไปหาใครงานตรงนี้มีอะไรโทรไปถามใครเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนั้นครับ เวลาแกไม่อยู่ ความขยันมันไม่มีวันจนครับ แผนกผมสำหรับแผนกผมนะ แผนกผมหนึ่งต้องต้องมีความอดทนนะครับพนักงานใหม่เข้ามาถ้ารักที่จะเรียนรู้จะเป็นไว แล้วจะเหนื่อยเหนื่อยแค่ช่วงแรกๆพออยู่ตัวจะสบาย ผมสอนเด็กใหม่มาก็เยอะนะครับผมก็บอกเรื่อยงานเนี่ยมันหนักมันยกทั้งวัน ถ้าคุณเรียนรู้ไวเป็นไวคุณจะเหนื่อยแค่ช่วงต้นแล้วคุณจะสบายเพราะว่าคุณเป็นงานการทำงานมันไม่มีอะไรสบายหรอกผมก็พูดแบบนี้กับลูกน้องใหม่ตลอด ถ้าเรียนรู้ไวเป็นไวรับรองเหนื่อยไม่นาน ครับผม สำหรับคนเก่าๆอยู่กับผมมาโอ้ก็เยอะนะ รุ่นเก่าๆอยู่ตอนนี้ประมาณห้าคนก็ฝากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะครับออกไปก็เยอะแต่คนที่อยู่นี่ก็แบบรุ่น สี่สิบห้าขึ้นก็มีนะครับเขาก็ ดีครับ เขาขยันเขาช่วยงานดีครับ ผมก็พัฒนามาจากคนผสมผสมเม็ด ก็ขึ้นมาขับรถ แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยหัวหน้า พัฒนามันก็ มันผมก็คงจะมาตันอยู่แค่ตรงนี้ครับขับรถก็คอยดูแล เวลาหัวหน้าแกพักลาพักร้อนลางานลาป่วยอะไรพวกนี้ ผมก็ชอบทุกอย่างนะ เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า คนในบริษัทผมก็ชอบทุกอย่างนะ ชอบงานที่ผมทำด้วย ผมรักในงานที่ผมทำนะผมพูดจริงไม่งั้นปีหนึ่งผมหยุดเยอะแยะแล้วผมไม่เคยหยุดหรอก ผมรักงานที่ผมทำงานผมเป็นงานบริการ ใครช่วยขอให้ช่วยตักนู่นตักนี่ผมจะช่วยตลอดไม่เคยขัด ไม่รู้นะผมก็ทำแบบนี้ผมมาหลายปีตั้งแต่อยู่มา ไม่ว่าทำงานอยู่ในกับเพื่อนตอนผสมเม็ดผมก็ช่วยเขาตลอดผมจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เข้าแล้วครับ เป็นสันดาน <laughs> งานผมรักในงานผมนะผมพูดจริง งานของผมถามว่ามันนั่นไหมมันจุกจิกไหมบางทีก็จุกจิกนะผมต้องบริการ ในแผนกผมต้องบริการเขาทุกคนนะโม่นะผม นั่นหมดบางทีก็มีอารมณ์อะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของคนทำงานใช่ไหม คือถ้างานผมตักเยอะงานกองข้างนอกบางทีผมก็มีอารมณ์แต่ผมก็เฉยๆไงผมก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ว่าเครียดบางครั้งมันก็มี แต่ มันก็หมดหมดวันมันก็ลืมไปมันก็แค่นั้นครับผม